สวัสดีชาว Dragoncity ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ทำตามสัญญานะครับผมจะทำการสอนเอ่อ โปรวางเลเวลมังกรก่อนกำหนดนะทุกคน อ่า ที่ว่าที่ผมบอกว่าเนี่ยผมเลเวลยี่สิบแปดใช่ไหมและที่นี้ผมสามารถเอามังกร legend นะครับเอ้ยมังกร เอ่อใช่มังกรระดับ legend วางลงมาได้นะครับ เป็นท่า infinity นะทุกคน ตัวนี้ความจริงมันมันต้องเลเวลเอ่อ สามสิบแปดนะครับถึงจะเอาลงมาได้นะครับแม้เราจะมี บ้านนี้แล้วก็ตามนะเราก็ไม่สามารถที่จะเอาลงมาได้นะครับผมแต่ผมเลือกยี่สิบแปดอ่ะวันนี้ผมจะมาสอนโปรนะครับอ่ะ เดี๋ยวรอช้ากันอยู่เลยไปดูโปรวิธีการทำโปรเดี๋ยวไป ครับผมเดี๋ยวลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมอ่ะ เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคนรอมันโหลดก่อน ถ้าเราโหลดเสร็จแล้วอ่าประมาณโหลดเสร็จแล้วนะครับผมให้เราทำการกดนี่นะครับค้นหาหน้าเว็บนะครับอ่ะ แล้วพิมพ์คำว่านี่ครับผม S I G E N D นะครับ setting นะครับ ผมพิมพ์ผิดอีกแล้วเนี่ย N E D โอเคผมพิมพ์ผิดทุกคนอ่ะแล้วเรามาตรงนี้นะครับสีเหลืองด้านล่างสุดเลยนะครับเนี่ยแถบแถบขวาเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ย โอเคนะครับอ่ะให้เราดูคำว่าเซตเนี่ยผมเซตนี่นะครับอ่ะ ให้เราดูบรรทัดบรรทัดที่อยู่ข้างล่างของไอตัวสีส้มนะครับอ่าก็คือบรรทัดที่อยู่ข้างล่างก็คือบรรทัดนี้ อุ้ย อืมโอเคนะครับ ให้ดูที่อยู่บรรทัดล่างนะครับของสีส้มอ่ะนี่นะครับเห็นเครื่องหมายหลังฟันหนูไหมครับเนี่ยตรงนี้นะครับ อ่าให้เราทำการ กดลากไปก่อนนะครับแล้วดูบรรทัดนะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับของไอตัวฟันหนูอีกทีนึงนะครับก็คือบรรทัด เค เอช เอ คิว หนึ่ง เนี่ยครับ ให้เราทำการกดอันนี้นะครับลงมา อย่างนี้นะครับแต่บางแต่ละครั้งมันจะไม่เหมือนกันนะครับทุกคน ให้เราทำการเลื่อนไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสังเกตดีๆนะครับผมมันจะมีเครื่องหมายฟันหนูอีกทีนึง นะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับมัน แต่มันค่อนข้างยาวนะครับ อ่านี่นะครับทุกคนเนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายฟันหนูแบบนี้นะครับของผมจะเป็นอึ ของผมจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ กดคัดลอกมาเลยนะครับอ่าแล้วเข้าไปที่อันนี้นะครับ แล้วให้เราทำการ เข้ามาที่นี่นะครับสเต็ปที่ห้านะครับกดวางนะครับผม อ่า แล้วใส่โค้ดตรงนี้เข้าไปนะครับ เนี่ยผมกดเข้าไปเลย อ่า นี่นะครับ แล้วเขาก็จะให้โทเค็นกับ Facebook ไอ ดี มานะ แต่ของผมไม่รู้เป็นอะไรนะ ทำไมไม่ ทำไมไม่สามารถใส่ Facebook ไอ ดี ได้ แต่สามารถใส่อันนี้ได้นะครับ อ่า กดคัดลอกเข้ามานะครับ แล้วกดเข้าไปที่หน้านี้นะครับ หน้าเว็บโปรของเรา ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้หมดเลยนะครับ อันนี้ผมทำเมื่อตอนเช้านะครับ ผมจะดูว่ามันสามารถทำได้อยู่หรือเปล่า อ่า ผมจะลองใส่โค้ดใหม่นะครับ สังเกตได้จากมุมตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรง อ่า เนี่ยครับผม มาขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า วิธีการทำนะครับผม ผมบอกไปแล้วนะครับผม อย่างแรกนะครับผม เข้าไปที่ไข่ในที่จัดเก็บนะครับ นี่ มันก็จะเจอมังกรของเรานะครับ นี่ มีทั้ง อันนี้คือไข่ที่ผมได้เมื่อวานนะครับ นี่ อ่ะ สมมติผมจะเอาตัวนี้ แต่ว่าเลยผมไม่ถึง แล้วก็เขียนว่านำไข่ไปฟักนะครับทุกคน อ่า ตอนนี้มันคือมันกำลังทำงานอยู่ อ่า ดูเหมือนว่ามันจะเสร็จแล้วนะทุกคน อันนี้คือ อ่า ไปแล้วนะครับ ไข่ไปแล้วนะครับ เห็นไหม ดู ดูได้เลยนะครับ นี่ ไข่ไปแล้วจริงๆนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าในเกมให้ดูอีกทีนึงนะครับ เผื่อไม่เชื่อกัน รอสักครู่นึงครับทุกคน อ่า มาแล้ว อืม โฆษณามันก็เยอะเหลือเกิน นี่ครับทุกคน เป็นไง มันทำได้จริงๆนะ เห็นปะ ก่อนหน้านี้ผมยังไม่ได้กดลงเลย ผมไม่ได้ตัดต่อนะครับทุกคน เป็นไง น่าดู นี่ เราสามารถเอาไข่นำไปฟักก็ได้นะครับ จะเป็นไข่ตัวอะไรก็ได้นะครับทุกคน โคตรเฟี้ยว อ่า แล้วครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ส่วนลิงก์ทั้งหมดนะครับ ทำเป็นขั้นตอนนะครับผม ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ